นี้ควงคู่มากับหนุ่มนักร้องร่างใหญ่ป๊อปแคลอรี่บลาบลาครับผม กับเพลงคู่เซอร์เซอร์เพลงนี้ ไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอน็อตหมายเลข6
นั่งคนเดียวแล้วมองกระจกที่สะท้อนแสงจันทร์วันเพ็ญ โดดเดี่ยวกับความเหงาอยู่กับเงาที่พูดไม่เป็น
แค่เพลงเดิมๆที่เรารู้จักแต่ไม่รู้ความหมายของมัน หากฉันจะหลับตาลงสักครั้งและพบกับเธอผู้เป็นนิรันดร์
หากความรักเกิดในความฝันเราจุมพิษโดยไม่รู้จักกัน ปฏิทินไม่บอกคืนละวัน ดังที่ฉันไม่เคยต้องการ
แต่อยากให้เธอได้พบกับฉันเราสมรสโดยไม่มองหน้ากันจูบเพื่อร่ำลาในความสัมพันธ์ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไปโดยไม่รู้จักเธอ
ทบทวนเรื่องราวต่างๆทุกๆครั้งที่ฉันตื่นนอน
บทกวีไม่มีความหมายให้ฉันงมงายสวดมนต์ขอพร
อาจจะมีโอกาสสักคนจะได้มนต์กับสายน้ำจันทร์
ให้เธอได้หลับตาลงสักครั้งและพบกับเธอผู้เป็นนิรันดร์หากความรักเกิดในความฝันเราจึงคิดโดยไม่รู้จักกันปฏิทินไม่บอกคืนและวัน ดังที่ฉันไม่เคยต้องการแต่อยากให้เธอได้พบกับฉันเราสมรสโดยไม่มองหน้ากันจูบเพื่อร่ำลาในความสัมพันธ์ ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไปโดยไม่รู้จักเธอ
หากความรักกันในความฝันเราจุมพิษโดยไม่รู้จักกัน
ปฏิทินไม่บอกคืนและวัน ดังที่ฉันไม่เคยต้องการ
อยากให้เธอได้พบกับฉันเราสมรสโดยไม่มองหน้ากัน
จูบเพื่อร่ำลาในความสัมพันธ์ ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไป
โดยไม่รู้จัก
เธอ
กับน็อตนะในเพลงไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับป๊อปครับ
สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับแม่
<laughs> นี่กางเกงแบบนี้เนี่ยคือผ้าไม่พอใช่ไหม
พอ
<laughs>
โน้ตแกล้งพี่เขา
อะไร อุ้ย โอ้ นี่ลองนี่เรียกว่าโน้ตเป็นไงบ้างโน้ตเป็นไงบ้าง
น่ารักมาก ทุกอย่างที่เป็นเขาน่ารักจริงๆนะไม่ว่าจะได้สัมผัสไม่ว่าจะเป็นเสียงร้องหรือว่านิสัยลักษณะ
ทุกสิ่งอย่างน่ารักหมด
ทุกอย่างน่ารักหมดแล้วก็อยากจะบอกน้องนทอย่างหนึ่งว่าพี่เองมีความตั้งใจว่าอยากจะร้องบนเวทีนี้กับเดอะสตาร์ทั้งสองคนนะครับ
โอ้ เพราะเขาเคยร้องกับแก้มมาแล้วนะ
ถูกต้อง
ปล่อยพลังกันสุดฤทธิ์นะนี่ฝากคอนเสิร์ตนิดนึงเร็ว
ฮะ
คอนเสิร์ตตัวเองอะ
ร้องเล่นเต้นคุยครับ
<laughs> ลืมคอนเสิร์ตตัวเอง
30 เมษายน เราไม่ต้องไปก็ได้นะเพราะว่า วันสุดท้ายของ The Star
มากๆเลยนะฮะที่ให้เกียรติรายการ The Star นะฮะ ป๊อป แคริส บลาบลา Thank you
เยอะนะเยอะเลยครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับ พี่โจ้ครับ
วันนี้เอาไปเลยทำได้ดีมากๆนะครับเปลี่ยนตัวตนอย่างวิเศษมากๆโนต พี่ดีใจแล้วก็ภูมิใจกับโนตจริงๆเคยรักเด็กคนนี้เคยพูดตั้งแต่ต้นว่ารักเด็กคนนี้มากๆก็ โอ้ยเธอให้แก้แล้วก็ทำได้หมดนี่มันวิเศษผู้หญิงมหัศจรรย์จริงๆนะครับเราน่าจะมีศิลปินที่ทำได้ทุกรูปแบบแก้ไขทุกอย่างในความผิดพลาดด้วยเวลาอันสั้นและทำได้ดีจริงๆนี่เธอวิเศษมากสำหรับอาทิตย์นี้นี่เป็นทางของนทเลยครับขอให้โชคดีครับ
พี่มาครับ
ฉันมองอะไรไม่ผิดเลยจริงๆตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาปั๊บนะแล้วก็เริ่มร้องเพลงได้พูดคุยกันผลปรากฏว่าฉันก็หันไปหาทั้งสองคนเลยบอกว่าฉันชอบเด็กคนนี้มากเลยต้องเอาเด็กคนนี้เอาไว้ให้ได้เลยนะอะไรก็ไม่รู้แล้วแบบน่ารักมากพออีกวันหนึ่งมาร้องก็ร้องเพลงผิดด้วย แต่มันก็ยังมีความที่แบบดันทุลังไปได้แล้วไปได้อย่างชนิดที่เรียกว่าไม่ทำให้เราดูอึดอัดด้วยซ้ำไปแล้ววันหนึ่งเนี่ยมาถึงจนถึงจุดตรงนี้แล้วก็มาร้องเพลงกับศิลปินด้วยโอ้โหคงจะภาคภูมิใจน่าดูเลยเนาะใช่ไหมใช่ไหมแต่คุณรู้ไหม ว่าคุณนะสามารถจะอยู่กับเขานะแล้วมันกลมกลืนแล้วมันทำให้เราเนี่ยคล้อยตามเห็นด้วยไปหมดซะทุกสิ่งทุกอย่างทำดีมาก
พี่เพชรครับ
ที่มาใช้คำผิดกลมกลืน คือร้องเพลงกับป๊อปมันคือกลมกลม
บ้าเขาไม่กลม
นทเป็นคนที่ เหมือนกับว่าเปิดสมองเปิดรับอยู่นะครับ ไม่ว่าใครใส่อะไรให้เนี่ยคือเราเก็บมาแล้วเราก็มาประมวลผลออกมาเนี่ยแม้กระทั่งเวลายืนร้องคู่กับป๊อปอยู่เนี่ยเห็นว่าป๊อปเนี่ยเริ่มส่งอะไรมาให้เนี่ยนทก็จะรับได้หมด แล้วมันดูกลมกลมกลืน นะครับ อย่างที่พี่บอกนะแล้วก็วีนี้ไม่มีอะไรติดแล้วก็ชื่นชมจริง และอยากจะบอกว่าสำหรับเดอะสตาร์ปีนี้นะครับ ต่อให้ 2012 โลกถล่มพี่ก็รู้สึกแบบช่างมันเถอะ เพราะว่าเราได้ดูอะไรดีๆ มาในปีนี้ คือรู้สึกดีใจจริงๆ แล้วก็ยังยืนยันในภาษาอังกฤษของพี่ แต่ว่าจะเติมว่า very visit ซึ่งแปลว่าเยี่ยมมาก
ขอบคุณค่ะ
เชิญครับพี่นก
เชิญครับพี่นกและพี่ตำแหน่งครับเป็นยังไงบ้างครับนทในวันนี้
น่ารักมากเลยค่ะ น่ารักมาก เขาให้พูดสั้นๆ บอกเวลาเกินพูดเมื่อกี้พูดยาวไปหน่อย
เป็นคู่ต่างที่ผสมผสานได้อย่างลงตัวค่ะ
ผมขอบคุณมากครับ นั่นคือความคิดเห็นของเซเลบของเราครับท่านผู้ชมทางบ้านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับ ถ้าชอบนทส่งคะแนนมาให้เธอได้ทาง SMS พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลข 6 แล้วส่งมาที่ 4242899 หรือกดดอกจัน 4930 ตามด้วยหมายเลข 6 หลังจากนั้นกดโทรออกนทหมายเลข 6 ขอบคุณนทมากจ้า
ขอบคุณค่ะ